สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายเพื่อนๆ นะครับผม วันนี้บ่าวกึ้นพามาไหว้องค์พระธาตุพนมนะครับ มาชมพระธาตุพนม มานมัสการองค์พระธาตุพนมยามตอนเย็นนะครับผม มาเบิ่งบริเวณรอบๆ องค์พระธาตุพนมนะครับ ให้เพื่อนๆ ได้ชมบรรยากาศองค์พระธาตุพนมนะครับ สาวๆ มาเวียนนมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับผม ชมบรรยากาศนะครับผม พนมนะครับ พระธาตุพนมยามแลงนะครับ ชมความสวยงาม นี่กระทบกับพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้ายามแลงนะครับผม เก็บเอาบรรยากาศยามแลงมาฝากเพื่อนๆ นะครับผม รอบองค์พระธาตุพนมนะครับผม พาเพื่อนๆ มานมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับ วันนี้มาชมบรรยากาศยามแลงนะครับเด้อ วันนี้วันเสาร์ที่ 13 กันยายนนะครับ เดือน 9 นะครับ พาเพื่อนๆ มาเลาะมาเที่ยวมาไหว้องค์พระธาตุพนมนะครับ วันนี้นะครับ มาเบิ่งองค์พระธาตุพนม นี่พระธาตุพนมจำลองนะครับ นี่องค์ใหญ่ มาดูสี่มุมเลยครับ สี่ด้านเลยนะครับ สี่มุมของพระธาตุพนมนะครับ ด้านนี้ด้านทิศใต้นะครับ ทิศใต้ ทิศใต้ ทิศใต้ขององค์พระธาตุพนมนะครับ ชมความสวยงามนะครับ พาเพื่อนๆ มาชมบริเวณนะ บริเวณวัดพระธาตุพนมนะครับ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับ มาชม พี่น้องมาไหว้ มาเวียนเทียน มาขอพร มากราบไหว้องค์พระธาตุพนมในวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ผู้คนก็ทยอยมาไหว้เรื่อยๆ นะครับผม องค์พระธาตุพนม ตั้งอยู่อำเภอธาตุพนมนะครับ ตั้งอยู่อำเภอธาตุพนม ศูนย์รวมของชาวพุทธนะครับ นี่ในด้านหน้านะครับ ด้านทิศตะวันออกนะครับ นี่ด้านหน้าของพระธาตุพนมนะครับ เราจะพาไปชมทั้งสี่ด้านขององค์พระธาตุพนมเลยนะครับ จะพาไปชมทั้งสี่ด้านขององค์พระธาตุพนม ด้านนี้เป็นทิศเหนือนะครับ เป็นทิศเหนือ ทิศเหนือขององค์พระธาตุพนมนะครับ ทิศเหนือขององค์พระธาตุพนมนะครับ สูงตระการตานะครับผม พาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ผู้คนมากราบไหว้องค์พระธาตุพนมนะครับ ฟังดนตรีไปนำครับ เพิ่นเปิดดนตรีศรีโคตรบูรณ์นะครับ บรรยากาศบริเวณรอบๆ นะครับ ขององค์พระธาตุพนมนะครับ มาดูด้านทิศตะวันตกมั่งครับ ด้านทิศตะวันตกนะครับ ให้ชมทั้งสี่ทิศขององค์พระธาตุพนมนะครับ ทั้งสี่ทิศจะมีองค์พระธาตุพนมจำลองอยู่ทั้งสี่ทิศนะครับ ให้พี่น้องได้ทำบุญนะครับ นี่เป็นด้านทิศตะวันตกนะครับ สูง บรรยากาศพระธาตุพนมมาฝากเพื่อนๆ นะครับ